สนับสนุนโดย สีบ้านสีเรือนต้องสีโฟร์ซีซั่น ทู in วัน จบงานไวไปต่อ แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มาโนโปรวิแทบวิตามินรวมช่วยบำรุงร่างกายมาโนโปรวิแทบจากแหลมทองการแพทย์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
และเราเริ่มต้นมีด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ ผู้ว่าสระแก้วลุยเข้มส่งหนังสือถึงผู้ว่าบันเตียเมียนเจยจี้ย้ายราษฎรกัมพูชารุกล้ำชายแดนโคกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนทันทีชี้บุกรุกป่าไม้ป่าสงวนในราชอาณาจักรไทยหลังพบรุกล้ำเขตแดนที่บ้านหนองจานหนึ่งร้อยสามสิบห้าครัวเรือนรุกพื้นที่กว่าหกสิบสี่ไร่บ้านหนองหญ้าแก้วอีกสามสิบห้าครัวเรือนกินพื้นที่ยี่สิบไร่ย้ำผิดทั้งกฎหมายป่าไม้และคนเข้าเมืองโดยตรงเตือนหากไม่ย้ายออกไทยจะดำเนินการตามกฎหมายเต็มรูปแบบอ้างอิง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ชี้พื้นที่นอกเหนือสิทธิ์อ้างอิงกัมพูชาไทยถือเป็นการละเมิดอธิปไตยชัดเจนต้องเร่งแก้ไขผลสำรวจร่วมไทยกัมพูชายืนยันชัดเขตแดนที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด การประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียเพิ่งสรุปผลไม่นานและการหารือ อาร์ บี ซี ระหว่างทัพไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วต่างเห็นพ้องต้องเคารพหลักเขตแดนที่กำหนดไว้หากไม่ถอยเตรียมใช้กฎหมายจัดการ
ตชดภาคสองไล่ล่าระทึกกลางดึกจับหนุ่มวัยสามสิบสี่ขนยาบ้าหลังเจ้าหน้าที่สิบห้านายนำกำลังปิดล้อมตามเส้นทางเป้าหมายขณะที่ผู้ต้องหาพยายามเร่งเครื่องหลบหนีเข้าบขส.กระนวนกระบะเจ้าหน้าที่สองคันชนสกัดข้างซ้ายขวายังขับเก๋งสีดำโยนถุงทิ้งระหว่างทางหวังรอด ก่อนตรวจพบของกลางเป็นยาบ้า สี่หมื่นสองพัน เม็ด แฮปปี้วอเตอร์ สี่ซองหนุ่มคนขับถูกควบคุมตัวได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ด้านผู้กำกับสภ.กระนวลยืนยันเหตุชนเกิดจากภารกิจไล่ล่ารถของกลางถูกนำเก็บไว้ส่วนนายอมเรศถูกสอบเข้มถุงต้องสงสัยที่โยนทิ้งตรวจแล้วพบเป็นยาบ้าแน่นอนเร่งสอบเส้นทางการเงินและเครือข่ายตำรวจชี้ผิดชัดเจนตามกฎหมายยาเสพติดร้ายแรงเตรียมแจ้งข้อหาครอบครองและจำหน่ายเพื่อการค้า
รองอเนกขยายผลเครือข่ายอลงกตการละคร ปปงส่งผลวิเคราะห์เส้นทางการเงินถึงมือตำรวจแล้วพบบุคคลต้องสงสัยเกือบ สามสิบ รายเข้าข่ายเกี่ยวข้องชี้ชัดมีสองดาราตลกกับหนึ่งนักธุรกิจรับเงินจากอดีตพระตลกคนแรกรับเงินหลักล้านมีนอมินีโอนแทนเชื่อมโยงชัดตลกคนที่สองไร้เส้นทางเงินแต่พบพฤติกรรมนำทรัพย์ออกกุฏินักธุรกิจไม่ใช่คนลพบุรีรับเงินสดหลักร้อยล้านไปลงทุนรองอเนกยันเตรียมเรียกมาให้ถ้อยคำฐานะพยานหากปกปิดหรือบิดเบือนข้อมูลมีสิทธิ์ถูกดำเนินการหมายเรียกผู้ต้องหาล็อตสองยังต้องรอพิสูจน์หลักฐานส่วนปมข่าวลือโยงเจนยานทิพย์หมอดูลอลิงยังไร้ชื่อขณะที่สมศักดิ์รัฐมนตรีสาธารณสุขแจงชัดดูแลผู้ป่วยวัดพระบาทน้ำพุย้ำสิทธิสามสิบบาทยังครอบคลุมทุกคนเงินกองทุนมีเพียงพอขอผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการดูแลของภาครัฐอย่างเป็นทางการสาธารณสุขจังหวัดร่วมประสานโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบต่อแล้ว
น้ำป่าหลากซัดบ้านนาดอกไม้วังสะพุงจมบาดาลสองร้อยหลังชาวบ้านขนของไม่ทันน้ำสูงสุดกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรผู้ว่าเลยนำทีมลงพื้นที่เร่งช่วยเหลือแจกอาหารและน้ำชาวบ้านเผยน้ำท่วมใหญ่สุดตั้งแต่ปีสี่ห้าน้ำก้อนใหญ่ไหลจากภูกระแตท่วมหมู่บ้านฉับพลันฝนถล่มต่อเนื่องหลายอำเภอทั้งหนองหินภูหลวงภูกระดึงอ่วมระดับน้ำยังทรงตัวเพราะปริมาณน้ำจากต้นน้ำอย่างมาก ส่วนที่อยุธยาเร่งเตือนประชาชนรับมือน้ำเหนือจากเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มระบายน้ำเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ชาวหัวเวียงบ้านกระทุ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าครัวเรือนถูกน้ำใต้ท่วมใต้ถุนโรงเรียนวัดบางกระทิงน้ำทะลักครูนักเรียนช่วยกันย้ายของใช้บานประตูแบบน็อกดาวน์ถอดออกป้องกันความเสียหาย
แบงก์กรุงเทพแจ้งเหตุยอดบัญชีผิดปกติระบบขัดข้องไม่บันทึกรายการเงินฝากบางบัญชีลูกค้าบางรายยอดหายบางรายติดลบปัญหาเกิดคืนวันที่หนึ่งกันยายนเวลาสามทุ่มหกนาทีถึงห้าทุ่มธนาคารเร่งแก้ไขแล้วเสร็จช่วงในช่วงบ่ายสองกันยายนปรับปรุงยอดคืนด้วยรายการ เอ ดี เจ ยันไม่ใช่การถูกโจมตีทางไซเบอร์ลูกค้าที่ใช้เงินเกินจริงถูกแจ้งเหตุแล้วยอดติดลบเพราะทำรายการก่อนระบบแก้เสร็จธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกพร้อมเปิดช่องสอบถามทุกสาขา call center เหตุการณ์นี้ชี้จุดเปราะบางระบบสถาบันการเงินทำให้ลูกค้ากังวลความปลอดภัยเงินฝากแบงก์กรุงเทพย้ำความเชื่อมั่นยังมั่นคงขอสัญญาป้องกันเหตุซ้ำในอนาคต
กกร.ห่วงการเมืองฉุดเศรษฐกิจโตแผ่วหวั่นกระทบความเชื่อมั่นเสี่ยงถูกลดอันดับเครดิตค่า จี ดี พี ปี หกแปด ขยายตัวแค่ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังโตได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไตรมาส สอง โตลดเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ว่างงานพุ่ง สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม อี อ่วมหนี้ค้างเกิน เก้าสิบ วันพุ่งบาทแข็งผิดปกติโยงทองและคริปโต กกรชี้ธุรกรรมทองคำกับแรงงานโอนเงินไร้ระบบกระทบดุลการชำระเงินไม่โปร่งใสเสนอรัฐตั้ง Sovereign Wealth Fund เร่งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจลดต้นทุนธุรกิจหนุนลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปี หกเก้า ผลักดัน Pay by Skills แทนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำย้ำ Upskill Reskill เพิ่มผลิตภาคแรงงานเปิดแพลตฟอร์ม Reinvent Thailand เดินหน้า Reset Thailand สร้างเศรษฐกิจยั่งยืน ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะเราเริ่มต้นดูประเด็นการยื่นยุบสภาค่ะหลังจากที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยเปิดเผยอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้หลังจากที่พรรคประชาชนประกาศสนับสนุนภูมิใจไทยนะคะว่าได้ทูลเกล้าไปตั้งแต่วันที่สองกันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะมีรายงานว่าถูกตีกลับลงมานะคะโดยแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเผยว่าหลังจากที่คุณภูมิธรรมรองนายกผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสองกันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้สำนักองคมนตรีในฐานะหน่วยงานกลั่นกรองหนังสือและถวายความเห็นประกอบกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธยได้ส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกากลับมาให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยมีหนังสือนำส่งกลับคืนมาระบุว่าการกราบบังคมทูลพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นไปตามระเบียบการนำเสนอเพื่อขอพระมหากรุณาเนื่องจากเป็นเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งว่ากระทำได้หรือไม่ประกอบกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้คำความเห็นประกอบการรัฐบาลรักษาการไม่สามารถกราบบังคมทูลพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้จึงไม่สามารถกราบบังคมทูลเพื่อลงพระปรมาภิไธยได้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ทำรายงานให้คุณภูมิธรรมในฐานะผู้กราบบังคมทูลทราบแล้วโดยนำเสนอหนังสือของสำนักองคมนตรีไปให้ทราบด้วยทางนี้นักข่าวก็พยายามถามเรื่องนี้จากคุณภูมิธรรมระหว่างที่เดินทางออกจากทำเนียบนะคะปรากฏว่าคุณภูมิธรรมไม่ตอบค่ะ
ท่านรองคะมีรายงานว่าถูกตีกลับเรื่องยุบสภาเหรอคะ ท่านรองคะ พี่อ้วนคะ ท่านรองนิดนึงค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะต้องเตรียมยังไงคะท่านท่านผู้ชม ซ้าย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 
ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจทูลเกล้ายุบสภาค่ะคุณภูมิธรรมเปิดเผยว่าขณะนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่กำลังบิดเบี้ยวไม่เป็นไปตามที่ควรจะทำพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนที่ตกลงกันว่าจะร่วมตั้งรัฐบาลโดยที่พรรคประชาชนประกาศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยประกอบกับมีการซื้อสสก็สับสนอลหม่านจึงควรจะคืนอำนาจให้กับประชาชน
ผมว่าระบบประชาธิปไตยมันก็บิดเบี้ยวตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนนะครับที่ตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลไอ้บรรยากาศทางการเมืองที่เป็นอยู่แล้วก็มีการดึงซื้อสสหรือดึงสสต่างๆมันควรจะคืนอำนาจให้ประชาชนก็คิดว่าก็ควรจะต้องมีการกราบบังคมทูลถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบและคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นทูลเกล้านะครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องการยุบสภานะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณศุภชัยใจสมุทรฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยก็ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณภูมิธรรมกรณีทูลเกล้ายุบสภาทั้งที่ไม่มีอำนาจและอาจเข้าข่ายทำให้ระคายเคืองเบื้องสูงด้วยเช่นเดียวกันกับพรรคประชาธิปไตยใหม่ค่ะคุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคได้แจ้งความที่กองปราบเอาผิดคุณภูมิธรรมตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองกรณียื่นทูลเกล้าเสนอเรื่องยุบสภาโดยถือว่าเป็นการกระทำที่มิบังควรนะคะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ชัดเจนแล้วนะคะก็คือการโหวตเลือกนายกนะคะที่หลังจากเมื่อวานพรรคประชาชนออกมาแถลงในช่วงเช้านะคะที่มีมติจะสนับสนุนให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่ามีเงื่อนไขทั้งหมดที่ทางพรรคประชาชนระบุเนี่ยห้าข้อด้วยกันนะคะย้อนไปดูบรรยากาศที่พรรคประชาชนนำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะก็ย้ำบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำบนพื้นฐานประเทศป้องกันความเสี่ยงที่หัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหารจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเปิดช่องให้มีนายกคนนอกทางคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนจึงมีมติสนับสนุนให้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีโดยกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ห้าข้อด้วยกันค่ะหลักๆก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาภายในสี่เดือนนับตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งกระบวนการจัดทำประชามติเพื่อเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาภายในสี่เดือนจริงพรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการโดยวิธีการใดๆเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากและพรรคประชาชนยืนยันว่าจะเป็นฝ่ายค้านโดยจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีค่ะคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่ามติพรรคจะมีผลต่อเมื่อพรรคภูมิใจไทยรับข้อเสนอลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ เอ และแถลงต่อสาธารณะ
หากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูลมติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนดังกล่าว จะมีผลก็ต่อเมื่อ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงนามในข้อตกลงร่วมกันนี้ และมีถ้อยแถลงต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยถ้าเกิดมีการบิดพลิ้วตระบัดสัตย์ก็จะเจอประชาชนลงโทษซึ่งเป็นต้นทุนที่ต้องแลกและย้ำด้วยบอกว่าไม่เสียใจกับมติดังกล่าวเพราะว่ามีการไตร่ตรองรับฟังความเห็นอย่างรอบคอบ
ไม่เสียใจแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลา ห้า วันที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ทางผู้บริหารของพรรคได้ใช้เวลาไต่ตองอย่างละเอียดรอบคอบมากที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด การที่เราเขียนเป็นหลักประกันนะครับ ในเงื่อนไขครั้งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ พรรคภูมิใจไทย ต้องมีต้นทุนสูงที่สุด ถ้าคุณจะตระบัดสัตย์ต่อประชาชนอีกหนึ่งครั้งเราก็จะพยายามกำกับให้ทางพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าไปสู่การยุบสภาแล้วก็จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ถ้ามีการบิดพลิ้วขึ้นมาก็ถือว่านี่เป็นต้นทุนที่เขาจะต้องแลกมา
ค่ะในขณะที่เมื่อวานนี้นะคะพรรคภูมิใจไทยค่ะนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะก็ได้นำหนึ่งร้อยสี่สิบหกสสมาร่วมแถลงลงนามยอมรับตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนนะคะแล้วก็ยอมรับมีความมั่นใจค่ะว่ากระบวนการจะดำเนินไปอย่างราบรื่นนะคะโดยในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบหกสสค่ะก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมมาร่วมแถลงข่าวด้วยนะคะก็นำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีการเซ็นลงนามยอมรับตามเงื่อนไขพร้อมได้มอบรายชื่อให้กับพรรคประชาชนเป็นหลักประกันดำรงสภาพรัฐบาลเสียงข้างน้อยค่ะ
ผมขอยืนยันว่าพวกเราทุกคนในที่นี้จะไม่ทำให้เจตนารมณ์ และความเสียสละ ของทุกท่านสูญเปล่า และจะรักษาข้อตกลงทั้งห้าข้อนี้ที่ให้ไว้กับพรรคประชาชนตลอดระยะเวลาสี่เดือนนับตั้งแต่เราจะเข้าไปทำงานในฐานะรัฐบาลและจะดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็แสดงว่าเขาต้องมีมีการประเมิน แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับพวกเราทุกคน
โดยคุณอนุทินก็ตอบโต้กรณีที่คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวหาว่ามีการดีลเรื่องคดี สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนโดยย้อนกลับพรรคเพื่อไทยว่าอย่าคิดว่าคนอื่นจะทำเหมือนกับตัวเอง
คุณพร้อมพงษ์เขาบอกว่าการที่ประชาชนเนี่ยค่ะเลือกที่จะโหวตให้เนี่ยเพราะว่ามีดีลในเรื่องของ สี่สิบสี่ สส
เรื่องของคดีความที่อยู่ในปปชเพราะว่าเขามองว่าทางด้านของพรรคพรรคแบบภูมิใจไทยก็ก็ก็ได้มีการเคลียร์เสียงหรือว่ามีพอจะแบบดูเรื่องคดีความเพราะว่าแบบมีการเชื่อมโยงกับการแต่งตั้งองค์กรอิสระอย่างเงี้ยค่ะท่าน
เขาต้องไม่เอาสิ่งที่เขาเขาทำไปไปเทียบว่า คนอื่นจะทำเหมือนเขาหมดทุกอย่างไม่ใช่หรอกต่างคนก็ต่างมีสไตล์การทำงานของตัวเองนะครับ
หลังจากแถลงเสร็จสิ้นนะคะก็มีคุณชัยชนกชิดชอบในฐานะเลขาธิการพรรคนำทีมกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยนำรายชื่อหนึ่งร้อยสี่สิบหกสสเดินหน้ายื่นขอบรรจุวาระต่อคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในการโหวตเลือกนายกตามกระบวนการทันทีค่ะสำหรับหนึ่งร้อยสี่สิบหกสสที่ประกาศตัวสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกเป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยหกสิบแปดคนกล้าธรรมสามสิบเอ็ดคนพลังประชารัฐสิบเจ็ดคนรวมไทยสร้างชาติสิบหกคนซึ่งเป็นกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นมีเพื่อไทยแปดคนไทยสร้างไทยสามคนและพรรคประชาธิปัตย์สามคนค่ะเมื่อรวมกับพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงก็จะทำให้มีเสียงสนับสนุนทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเก้าเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งที่น่าสนใจของเสียงสนับสนุนมีแปดสสจากพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะก็คือคุณอนันต์ปรีดาสุทธิจิตสสเขตห้าชลบุรีคุณสุรพลบุญมาสสเขตหนึ่งนครนายกคุณกิติสมทรัพย์สสจากร้อยเอ็ดคุณนรากรเมืองนารักษ์สสจากร้อยเอ็ดเช่นกันค่ะคุณศักดาวิเชียรศิลป์สสจากกาญจนบุรีคุณประเสริฐบุญเรืองสสจากกาฬสินธุ์นายแพทย์ภูมินทร์ลีธรประเสริฐสสศรีสะเกษและคุณนุชนาถจารุวงศ์เสถียรจากศรีสะเกษนะคะ
ค่ะส่วนการการโหวตเลือกนายกนี่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะศุกร์ที่ห้ากันยายนหลังจากเมื่อคืนนะคะมาช่วงกลางดึกเลยประมาณสามทุ่มค่ะก็มีวาระเรียบร้อยแล้วนะคะที่ประธานวันนอร์บรรจุวาระเอาไว้การตัดสินใจของประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันมูฮัมหมัดนอมทามีขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนะคะที่ประชุมวิปสองฝ่ายระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลทั้งรอบเช้ารอบบ่ายไม่ได้ข้อยุตินะคะก็มีทางคุณฉลาดขามช่วงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองเปิดเผยหลังจากการประชุมวิปสองฝ่ายบอกว่าที่ประชุมยังหาข้อสรุปไม่ได้ค่ะเพราะว่าก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันทั้งสองฝ่ายก็เลยส่งความเห็นทั้งสองฝ่ายให้กับในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาเป็นผู้ตัดสินใจ
ทุกฝ่ายเสียงข้างมากก็เห็นว่าการก้าวล่วงพระอำนาจนั้นเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับคนไทยจึงขอเวลาไปไม่ไม่นานผมยืนยันในที่ผมว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีบนพื้นฐานของความสง่างามไม่เกิดข้อครหานินทาภายหลังนะครับไม่ใช่เป็นการถ่วงเวลานะครับเป็นกระบวนการตามกฎหมาย นะครับยิ่งสำคัญเรื่องพระอำนาจ ส่วนท่านจะทรงวินิจฉัยได้ใช้เวลาเท่าไหร่นั้นก็คงใช้เวลาพอสมควรผมดูหลายคนแล้วฝั่งนั้นก็พยักหน้าอยู่พยักหน้าว่าต้องรอเป็นพระอำนาจไม่มีใครก้าวล่วงได้
ขณะที่คุณภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองจากพรรคภูมิใจไทยนะคะในฐานะวิปฝ่ายค้านค่ะตำหนิรองประธานสภาคนที่สองบอกว่าไม่เป็นกลางเข้าข้างพรรคการเมืองที่สังกัดก็คือพรรคเพื่อไทยโดยพรรคภูมิใจไทยยืนยันความพร้อมต่อการรวบรวมเสียงข้างมากต่อการเสนอให้สภาโหวตนายกได้แล้วก็เป็นการเข้าตามกรอบออกตามประตูอย่างถูกต้อง
ผมต้อง ขอตำหนิ การทำหน้าที่ของประธานในที่ประชุมท่านฉลาด ท่านได้ปฏิญาณตนไว้ ว่าท่านจะทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางแต่ในที่ประชุมเมื่อสักครู่ท่านไม่ได้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางเลยครับท่านทำหน้าที่เข้าข้างพรรคการเมืองที่ท่านสังกัด ผมขอตำหนิการทำหน้าที่ของประธานในที่ประชุมคือท่านรองประธานสภาคนที่สอง
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะที่สุดแล้วตอนช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยนะคะหลังจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแจ้งบรรจุวาระก็ระบุว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมีคำสั่งให้บรรจุระเบียบวาระเรื่องด่วนการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเป็นนัดพิเศษในวันศุกร์ที่ห้ากันยายนนี้พรุ่งนี้แล้วค่ะ
ค่ะ